สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน บ่ว่าสิในประเทศต่างประเทศทุกสาขาอาชีพนะพี่น้อง มื้อนี้ลุงอ้วนมาเยี่ยมยามผู้ใหญ่บ้านเด้ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านทั้งหมู่ 13 บ้านคำสว่าง ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย พี่น้อง เวลาค่ำยามแลง 5 โมงกว่าๆ แล้วล่ะ มาเยี่ยมยามทำข่าวเพิ่น เพิ่นนอนไฮ่นอนนาเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่หนุ บ้านคำสว่าง หมู่ 13 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย โอ้ งัวเพิ่นหลายตัวตัวนี้พี่น้องเอ้ย ไก่ก็หลาย ไก่ป่าพร้อมนี่เพิ่นว่า <laughs> ไก่ป่า นาเพิ่นอยู่ติดป่าติดห้วยพี่น้อง ไก่ป่าออกมาผสมให้เพิ่น โอ้ ปวดงัวเพิ่นกำลังลังขึ้นมาพอดีพี่น้อง ไปลูกละ ไป ไป เข้าคอกแล้วลูกเด้อ โอ้ <laughs> มาดมกล้องมึงเสยไว้เพิ่นน่ะ เอาคือฮู้เด้อเฮ้ย ฮะ ท่อนไก่เพิ่นเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดการเกษตร เลี้ยงสัตว์ ทั้งสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ เอ้ย เจ้าของเพิ่นมาคือนั่นขึ้นมาแท้ ว่าซั่น เอิ้นบาดเดียวแตกบึ้นขึ้นมาเลยพี่น้อง <laughs> งัว ที่แต่งัวแดงแรงฤทธิ์ตัวนี้ ให้ตัวแดงมาใหม่ได้ คือว่าซื้องัวมาใหม่ โอ้ ได้งัวงามมากตัวนี้แหม
มาออกลูกนำกับแม่นี่
เอ้ย บ่แม่นนึงเอามาน่ะ โอ้ ซื้อมาเพิ่ม บ่มีขายออก มีแต่ซื้อเพิ่มพี่น้อง เอาเพิ่นนี่คือฮู้แท้ คือบ่อยากไปไสมาไส
โอ้ ทุกตัว
เออ บ่มีตื่นพอบ่พี่แว่พี่น้องเอ้ย เห็นลุงอ้วนมาย่างมาสุดมาดมเสยเนาะ เอ้า วานเบิดละพันเบิดตัวเดียว ผู้นึงกำลังขึ้นมาอยู่พุ่นน่ะ มาลูกหลานมา มา มา <laughs> เจ้าของมันงัวหลายๆ จำงัวบ่ได้พี่น้องเอ้ย กำลังสิปิดคอก กำลังนำก้นมาอีกพุ่นสองพุ่นน่ะ
อ้างมือไปฟาดคว้าพุ่นซุ่ม
เออ
ไป ไป ไป
เอางัวยามแล้งจะได้มาอ้วนเดี๋ยวนายเอ้ย ตัวไปเอาอีหยังไม่มันกินเนี่ย
ไป ไป ไป
ได้ใส่อาหารเสริมบ่เฮ้ย
บ่ บ่
จะเฟี้ยงแห้งอย่างเดียว ลดต้นทุนบ่ นี่มันแต่งัวงามพี่น้องเอ้ย ใช้ตัวใดว่าสิขายออก โอ้ย มันว่าดอกเตี้ย โอ้ย คนมักงัวมีแต่ซื้อเข้ามาพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้าน
ขายไปแล้ว
มายามผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้ งัวเต็มคอกอยู่ เอาเวลาใดไปประชุมไทบ้าน เลี้ยงงัวอยู่นาเสยไปผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใดอยากจะเซ็นหนังสือออกมานาอยู่แล้ว
ฮะ อยาก
วัดที่ดินออกมานี่แล้ว
โอ้ อยากให้เซ็นหนังสือต้องหาอยู่นาติ โอ้ย โอ้ ลูกพ่อคุ้มฝูงไหมนาย พ่อคุ้มฝูงขึ้นรอเถอะวะ ว่าน่ะ
ปีใหม่มา
เออ ซื้อวางได้แล้วนี่
ปีใหม่
ปีใหม่ โอ้ พี่น้อง ไม่ต้องว่าเอิ้นซื้อพ่อคุ้มฝูงปีใหม่เห็นยังงุบๆ มาเลย เพิ่นได้จักปีแล้วเฮ้ยนี่
4 ปีนี่วะ
โอ้ กำลังเป็นบ่าวเต็มเลยตัวนี้ 4 ปี แม่งตันมิลีวะเนาะ งัว 4 ปีพี่น้อง โอ้ ตันไม่หมุงบุบเลย งัวหัวโล้น โอ้ บักหลาจะเข้ากล้องบ่ลูก ป๊าด คือหูเถอะวะ ลูกชายผู้ใหญ่หนุ โอ้โห 4 ปี อยู่นี่มันจะลูกเพิ่นมันบ่ได้ ลูกหลานเพิ่นบ่ได้ ผลงาน
ตัวนี้ ฮะ งัวหลวง ตัวนี้งัวหลวง
เฮ้ย เฮ้ย งัวหลวง
นี่ นี่
โอ้ แม่นเนี่ย ที่ไหนคือว่างัวหลวง
งัวซื้อมาให้จับสลากเลี้ยง ใช้บ้านเลี้ยง เขาเจ้าบ่เลี้ยงเลย
จับสลากเลี้ยง
เลี้ยงเอาลูกโลดส่งคืน วันนี้บ่มีผู้เลี้ยง ผู้ใดก็มา เอ้า ผู้ใหญ่บ้านเลี้ยง เลี้ยงงัว มักเลี้ยงงัวไปเราเลี้ยง เออ เอามาโลดกันเนาะ
จับสลากยังคือสิได้เหรอ
เอ้า มันโครงการเฮาซื้องัวมาตั้งแต่หลายปีแล้ว เฮาซื้อมา 20 ตัว โครงการเลี้ยงงัว
เอางัวหลวงติ
เออ งัวหลวงก็เลยฮ้องงัวหลวง
โอ้ งัวโครงการ
โครงการนี่นะ
โครงการทหารบ่ได้
บ่
ฮะ
มันโครงการอิหยังบุ
จักปีแล้วนี่
โอ้ย มันสิบ่ 10 กว่าปีแล้ววะ
ใช่ลูกบ่นี่ใส่บ่นี่
ก็เพิ่นว่ามัน หัวก็เอามาวังนี่นะ วังปีใหม่นี่นะ
<laughs> หัวก็ว่าวังปีใหม่
เออ
ตัวมันตกรอบ ตัวมาเลี้ยงเอาลูกซะบ่
มันบ่มีผู้เลี้ยง
เอ้า
เพิ่นเลี้ยงได้ลูกแล้ว เพิ่นส่งคืน
ตะกี้มันอยู่ไส
อยู่นา
โอ้ มันหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป
เออ คันผู้ใดส่งคืนก็เอิ้นมาจับสลาก ไปจับถืกก็ไปเลี้ยง
โอ้ จักตัวในอยู่บ้านเฮานี่ บ้านคำสว่างเฮานี่
20 ตัว
งัวหลวงน่ะ โครงการน่ะ
งัวโครงการ เฮาซื้อมา 20 ตัว เฮามาปล่อยอยู่นี่แหละ เฮามาเลี้ยง วันนี้จับสลากได้ก็จะลังมา
โอ้
20 ตัว 20 คน
บาดนี้ไม่มีผู้เลี้ยง แต่ตกรอบของตัวบาดตัวมาบาดนี้
มันบ่มีผู้เลี้ยง เฮาก็บ่ได้ เฮาก็บ่ว่าสิเลี้ยงดอก
เออ
จับสลาก เขาเจ้าจับเลี้ยง เพราะว่างัวเฮามีอยู่แล้ว
เออ งัวมีอยู่แล้วติ
สลากเพิ่น
เออ ไปจับสลาก
บัดนี้มันบ่มีผู้เลี้ยงบัด
เออ
เลี้ยงหมดเจ้าบ่วะ
ก็เลยจำใจเดี๋ยวมาไว้ โอ้ จักปีแล้วเฮ้ย สัญญากันเดี๋ยวส่งคืน เนี่ย
มันได้ลูก ลูกซ้ำนี่แหละ เขาเจ้าก็ส่งคืน
โอ้
แล้วแต่
หมุนเวียนไปอีก
หมุนเวียน ผู้จับบ่ถืกก็จะมาจับ ผู้จับถืกแล้วก็บ่ต้องจับนะ บ่ได้แล้ว
ได้จับกลุ่มกันบ่นี่ คือจังได๋
บ่
คือว่าแต่ในบ้านมีสิทธิ์จับเบิด
จับเบิด มี ขอแต่ว่า
โอ้ มันยังครบ 20 ตัวบ่เดี๋ยวนี้งัว ซุมออกมา
ก็สิจักมันจะครบบ่ครบ
เออ
จำบ่ได้ จักอยู่นำไผ
มันโดนแล้วติ
มันโดน แต่ว่ายังอยู่ คันยัง
เออ
จักไผแน่เลี้ยง จักไผ
ตัวนี้เป็นแม่เขาแม่หลักกันบ่ คือเป็นลูกมันต่างหากตัวมานี่
ตัวนี้หว่า
เออ
ตัวแม่มัน
เออ
มันได้ลูกแล้ว มันเลยส่งคืนนี่นะใกล้ๆ
โอ้
กันนี่แหละนี่
เลยส่งคืนติ
เลี้ยงงัวเฮาก็จูงข้ามมาให้
<laughs> ไหนมาเลี้ยงเสื้อติ วันนั้น
แม่นึงก็ได้ เฮาซื้อเอา
เออ
งัวจับสลากกันแม่เขาหมุน
เออ
เขาเจ้าเลี้ยงแล้วเขาเจ้าส่งคืนบัด
เออ
ส่งคืนนั่น มันบ่มีผู้เลี้ยง เฮาเลยซื้อเอานำ โอ้ เพิ่นจับสลากได้ เฮาเลยซื้อนำ 500 ซื้อมาเลี้ยง บัดนี้เฮาเลยซื้อเอาเลย ได้สาม ได้สี่แล้วเด้ลูก
โอ้ ได้สามสี่ตัวแล้ว
ซื้อ 20,000 เท่าไหร่ 26,000 ก็ช่วงงัวแพงนั่นแหละ
เออ
ได้สี่แล้วลูกมัน
จักตัวเฮ้ย งัวตัวนี้ทั้งเบิด
แต่เฉพาะงัวเฮา 15
15
ตัวนั่นแหละ
เออ
แต่เฉพาะงัวเฮานี่ 15 ตัว
โอ้ คอก สิบ่ได้ขยายคอกอยู่บ่นายเอ้ย แน่นมีลีเลยวะ
ขยายว่า
ฮะ แพร่ไว้เด้เนาะ เลี้ยงงัวก็ได้เนาะ ตัวได้ขายตัวไปในปีนี้มานี่
บ่ได้ขาย
บ่
ขายซุมน้อยนี่ละ
เออ ผู้ใหญ่บ้านมักเลี้ยงงัวพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านบ้านคำสว่าง ผู้ใหญ่หนุ โอ้ เพิ่นพาลูกบ้านเพิ่นเลี้ยงงัว งัวโครงการก็มี จับสลากได้ หาผู้สิเลี้ยงบ่มีซั่น <laughs> เขาเจ้าสิขี้คร้านเลี้ยงตั๊ว หญ้าก็อึดเนาะ บ่มีหญ้าให้กินน่ะ
มันผู้จับได้
ถิ่มให้ผู้ใหญ่บ้านเลี้ยงเหมือนเฮากันดีว่า
ผู้จับได้บ่แม่นคนมักเลี้ยงงัว
เออ ผู้จับสลากได้เป็นคนมักเลี้ยงงัวบาดนี้
ผู้จับได้เพิ่นก็ขาย 500 จังซี่
เออ
ขายให้ผู้อื่นเลี้ยง
ขายต่อไปอีก
บ่แม่นขายนั่นเด้ ขายเสียสละ
เออ
เสียสละให้ผู้ใด
เฟียงก็สิกุ้มปีบ่ละนายนี่
บ่กุ้มดอก
บ่กุ้มดอกติ อัดไว้หลายปานใดปีนี้ ราคาอัดเฟียง
เบิดเงิน 6,000 กว่า
เออ ก้อนจักบาท ผู้ใหญ่สร้างบ่มาอัดให้ ผู้ใหญ่บ้านอัดเฟียงให้ผู้ใหญ่บ้าน
ก้อนละ 16 บาท
เออ 16 บาท โอ้ บ่คุ้มดอกติ เบิดหลายก้อนแล้วนี่
200 ก็ก้อน โอ้ 300 300 หรือ 400 วะ อยู่เทิงพุ่น 200 โอ้ เฟือง 400
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง มาเล่นนำผู้ใหญ่บ้าน บ้านคำสว่างหมู่ 13 ลุงอ้วนอยู่หมู่ 14 <laughs> มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น ไปไสคือบ่เห็นอยู่เฮือนอยู่ซานเทื่อซั่นดอกเพีย เพิ่นมาอยู่ไฮ่อยู่นา ผู้ใดอยากให้เซ็นหนังสือมาให้พี่เด้อ มาเซ็นอยู่นาพี่ <laughs> คันบ่เห็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้ ว่านะ บรรยากาศยามแลง เออ โอ้ย มาเหมาะแท้นายเอ้ย เถียงไฮ่เถียงนา หม่องอยู่หม่องเซาก็ได้ ผู้ใหญ่บ้านเอ้ย น้ำท่วมก็ท่วมแต่นาลูกบ้านเนาะ นาผู้ใหญ่บ้านบ่ท่วมเนาะ ได้ข้าวหลายปานใดได้ปีนี้ ว่านะ ข้าว 100 กว่าสอบ โอ้ กินบ่เบิดดอก แบ่งปันพี่น้องไทบ้านนำได้ล่ะ ผู้เพิ่นด่าน้ำท่วมอะ ไก่ก็ต้มมื้อเที่ยว บ่ไก่ก็ได้หลายคัก เพิ่นว่าไก่ป่าว่าซั่น ไปใส่แตกข้างในมันนอนอยู่ไส นอนเทิงปลายไม้พุ่นบ่ โอ้
หมาบ่กัดตายนั่นไว้บ่ได้กินดอก
มาเยี่ยมยามถามข่าวนี่ กินต้มไก่นี่ยากตัวนี้ มันเทิงปลายไม้พุ่น แคะปานไก่ป่าคือว่าตัวนี้ โอ้ มันซ้อนแต่งัวผู้ใหญ่บ้านนี่แหล้ว เพิ่นว่าบ่อึดบ่เลี้ยงดอกเพิ่น แลกไงมันกินเฟียงอยู่นี่แหล้วท่าน นี่บ่เฮ้ยตัวหนึ่ง อันซื้อมาใหม่ นี่บ่ โอ้ย มาหูเถอะนะลูกเอ้ย จะเป็นจากเขากล้องน้ำคักเถอะเนาะ ว่านะ อันนี้ลูกงัวตัวใดเฮ้ย ไปผมหลอดบ่นี่ ฮะ ลูกบักนี่
ลูกแม่น
บ่พอมันไหม
พ่อมันอยู่บ้าน
โอ้ งามเว้ย โอ้ พญาดิษเป็นกองคันบ่
แม่น
โอ้ มันส่งลูกงามอีตัวนี้แม่ เล็บดีสีสวยคือว่าอันตัวนี้
มันมาออกเป็นน้ำเฮานี่ ซื้อเอา
ตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวแม่
โอ้
ซื้อแม่ลูกคมนั่นน่ะ มันมาออกนำเฮา มันมีลูกแล้วว่าสิซื้อเนี่ย สิออกแล้วก็เลยซื้อเอา
ใกล้สิออกแล้วซื้อว่ามันโดนออกซ้ำติ เออ
ถามขายให้ก็เลยซื้อเอา
เออ ผู้ใหญ่บ้านมักเลี้ยงงัว
โคมนึงมันลูกเสือ
เพิ่นขายออกอยู่เรื่อยดอกพี่น้องเอ้ย งัวผู้เพิ่น งัวผู้น้อยเพิ่นขายออกเบิดแล้ว เห็นแต่งัวแม่บาดนี้ โอ้ แพร่ไวขนาด นี่ตัวอ้วน เพิ่นว่าบ่ได้ใส่อาหารเสริมอิหยังดอกว่าซั่น ปล่อยกินเฟียงแห้ง ว่าน่ะ เพิ่นนี่ก็ได้ตันมีลีวะ อันนี้ผู้แม่ให้นี่
แม่
โอ้ งัวจังได๋ว่าหูมาเสื่องแท้ ย่างมาดมกล้องสุดซิดสุดซิดอยู่บัดนี้ เอา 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 อันนี้เตียน พ่อใหญ่หยัดมาเห็นงัวผู้ตะวันทอดตะบักคุ้มฝูงเลยติ มีแต่สิซื้อมาตื่มตินาย ก็มีเงินมีคำก็ไปซื้อมาไว้แหน่ โอ้ งัวถืกหลายเดี๋ยวนี้ ฮะ ไปซื้องัวนำลูกบ้านเอาไว้แหน่ ลูกบ้านจะขายอยู่ผู้ใดก็ได้ ผู้ใดก็ถามขายแต่งัวให้ โอ้ ตัวบ่ได้ผูกจักตัวตินี่ ปล่อยเลยเห็นบ่ บ่ตำกันน่ะ โอ้ ตัวเอามาใหม่มันก็บ่ตำหมู่แม่นบ่ เอาคือฮู้เถอะวะ แต่เก่างัวนี่ตำหมู่ตึงตั้งตั้งพุ้นเด้ งัวก็บ่ได้สนเข้า ส่วนมากบ่สนเข้า ซุมื้อนี้ก็บ่สนเข้าจักตัว ฮะ นี่ไหม มันสิบ่ได้ปีกว่าแล้ววะนี่ โอ้
จ่อย
ฮะ จ่อย อ้วนเว้ย งัวกินเฟียง
พวกมาตัดไม้
อ้วนดี
เขาเจ้าถามซื้ออยู่
เออ ถามซื้อก็บ่ขาย ผู้ใหญ่บ้านมัน ลูกบ้านมาถามซื้อก็บ่ขาย มีแต่สิซื้อตื่ม <laughs> โอ้ มันทอดงัวเพิ่นพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านคนมักเกษตร เพิ่นเฮ็ดนา นอนไฮ่นอนนา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงงัว ว่านะ แต่พอบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่น ลุงอ้วนมาหาอยู่นา ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะเบิ่ง พ่อเพิ่นเลี้ยงงัว กำลังจะเอางัวเข้าคอกพอดีพี่น้อง งัวเพิ่นก็หลายเป็นตัวอ้วนนี่ตัว เอา ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตคนบ้านๆ ผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นมักเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวให้ลูกบ้านเบิ่ง ถืกก็จะพากันขายแล้วว่า เลี้ยงไว้นี่แล้วมันสิมีเวลาขึ้นดอกเพิ่นว่า เอา ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ เป็นกำลังใจให้พี่น้องคนทำงานต่างแดนต่างถิ่น ทั้งเมืองนอกเมืองนา ร่ำร่ำรวยเบิดสู่ทุกคน สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย อยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ กลับก็ได้ผู้ใหญ่บ้าน เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านครับ อ้าว ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สิเข้าบ้านเลยพี่น้อง เข้าไปหาแนวอยู่ได้กิน มากินข้าวแลงว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ต้มไก่ก็บ่ต้ม จับบ่ได้ว่าซั่น